ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสตามคำขอนะตอนนี้ก็คือ6 โมงเกินไป5 นาทีก็ขออภัยนะครับโอเคนะครับก็ ทีนี้ก็ผมก็จะมาลงกันเลยนะครับ นะคลิปนี้ใครเอาไว้ทันเอาเองนะปืนก็ประกาศแจกไปแล้วนะครับโอเควันนี้ก็จะมาแจกเลยครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับ VIP 4ครับไปครับ เซิร์ฟ RE นะเซิร์ฟ RE ครับบอกไว้ตรงๆ กด login ไปเอาให้จดบนก่อนครับ รีบจดบนกันนะครับ จดบนเสร็จให้ดูล่างแล้ว จุเว็บ โอเค นะก็สำหรับถ้าใครได้ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่าได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะโอเคนะครับก็ ส่วนวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะด้วยนะครับนะก็ เดี๋ยวผมก็จะแจกอีกทีตอน7,000นะ7,000รอบนี้7,000เลยหรือ5 5 6 6,500ก็ได้ครับนะโอเคก็ตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ